Drop it.
วิธีการตรวจสอบสารอาหาร การตรวจสอบแป้ง นำหลอดทดลองสองหลอด หลอดที่หนึ่งใส่น้ำสามลูกบาศก์เซนติเมตร หลอดที่สองใส่น้ำแป้งสุก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามลูกบาศก์เซนติเมตร หยดสารละลายไอโอดีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนสองหยดในหลอดที่หนึ่งและสอง เขย่าให้เข้ากัน สังเกตและบันทึกผล เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงในน้ำแป้งสุก ไอโอดีนจะเปลี่ยนรูปเป็นไทรไอโอไดด์เข้าไปแทรกอยู่ในโมเลกุลของแป้ง เกิดเป็นสารเชิงซ้อนสีน้ำเงินม่วง การตรวจสอบน้ำตาล นำหลอดทดลองสองหลอด หลอดที่หนึ่งใส่น้ำสามลูกบาศก์เซนติเมตร หลอดที่สองใส่น้ำตาลกลูโคส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามลูกบาศก์เซนติเมตร เติมสารละลายเบเนดิกต์สามหยดในหลอดที่หนึ่งและสอง เขย่าให้เข้ากันแล้วนำไปให้ความร้อนประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที สังเกตและบันทึกผล สารละลายเบเนดิกต์มีคอปเปอร์ทูซัลเฟตเป็นส่วนประกอบ น้ำตาลชนิดที่มีสมบัติเป็นสาร reduce เช่นกลูโคส ฟรักโทส แลคโทส กาแลคโทส จะทำให้คอปเปอร์ทูไอออนในสารละลายเบเนดิกต์เปลี่ยนเป็นสารประกอบออกไซด์ของคอปเปอร์วันไอออน สารนี้มีสีส้มแดงและไม่ละลายน้ำ ปริมาณน้ำตาลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสีของสารละลายเบเนดิกต์ กล่าวคือ ถ้ามีน้ำตาลน้อยจะให้ผลเป็นสีเขียว และถ้ามีน้ำตาลมากขึ้นจะให้ผลเป็นสีเหลืองหรือสีส้ม ตามสัดส่วนของสารสีฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสารสีส้มแดง การตรวจสอบโปรตีน นำหลอดทดลองสองหลอด หลอดที่หนึ่งใส่น้ำสามลูกบาศก์เซนติเมตร หลอดที่สองใส่ไข่ขาวดิบสองลูกบาศก์เซนติเมตรลงในหลอดทดลอง ทำให้เจือจางด้วยการเติมน้ำลงไปในหลอดทดลองหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เขย่าให้เข้ากัน หยดสารละลายคอปเปอร์ทูซัลเฟต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนห้าหยด และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามหยด ลงในหลอดที่หนึ่งและสอง เขย่าเบาๆ สังเกตและบันทึกผล ในสารละลายที่เป็นเบส อะตอมของธาตุไนโตรเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของพันธะเปปไทด์ในโปรตีน จะรวมตัวกับคอปเปอร์ทูไอออน อยู่ในรูปสารเชิงซ้อนที่มีสีม่วง การตรวจสอบลิปิด วิธีที่หนึ่ง นำกระดาษสีขาวสองแผ่น แผ่นที่หนึ่งหยดน้ำสองหยดเกลี่ยให้กระจาย แผ่นที่สองหยดน้ำมันพืชสองหยดเกลี่ยให้กระจาย รอจนกระดาษแห้ง สังเกตการส่องผ่านของแสงและบันทึกผล ลิปิดมีผลต่อแรงยึดเหนี่ยวระหว่างสายโซ่ของกลูโคสที่เป็นส่วนประกอบของเยื่อกระดาษ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้าง ซึ่งมีผลต่อสมบัติการยอมให้แสงส่องผ่านของกระดาษนั้น วิธีที่สอง นำหลอดทดลองสามหลอด หลอดที่หนึ่งใส่เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเติมน้ำสองลูกบาศก์เซนติเมตร เขย่าให้เข้ากัน หลอดที่สองใส่น้ำสองลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเติมน้ำมันพืชสองลูกบาศก์เซนติเมตร เขย่าให้เข้ากัน หลอดที่สามใส่เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเติมน้ำมันพืชสองลูกบาศก์เซนติเมตร เขย่าให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำเย็นลงในหลอดทดลองทุกหลอด หลอดละสองลูกบาศก์เซนติเมตร สังเกตการเปลี่ยนแปลง ลิปิดจะไม่รวมตัวกับน้ำ ดังนั้นเมื่อเติมน้ำลงในสารละลายของลิปิด ที่ตัวทำละลายเป็นเอทานอล หยดลิปิดเล็กๆ จะกระจายในของเหลว มองเห็นเป็นสีขาวขุ่น